ครับสวัสดีทุกท่านวันนี้ เราจะไปตามคุณตาเอนฟิลนะครับ เห็นว่ากล้วยเตี้ยให้เลขสามตัวแตกเลยนะครับสี่สามตัวแตกเลยงวดที่แล้วนะครับสี่แปดหนึ่งหรือสี่หนึ่งแปดนะครับเต็มเต็มๆเลยนะครับเลขกล้วยเตี้ยเราไปดูสิครับ ว่าเลขกล้วยเตี้ยคือเลขยังไงมาที่ไปที่มายังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ และคุยกับคุณตาเอนฟิลอีกครั้งหนึ่งนะครับ แกถูกเลขงวดนี้ถูกเยอะนะครับตาเอนฟิลนะครับ ไปดูเลขกล้วยเตี้ยด้วยกันนะครับ เดี๋ยวไปฟังว่ากล้วยเตี้ยมันที่ไปที่มายังไงนะครับ เลขกล้วยเตี้ยนะครับ ดูแล้วอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจเอสนิดนึงก็ดีนะครับ FC นะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อติดตามเลขเด็ดๆไม่พลาดนะครับ เลขเข้าที่ไหนเอสก็จะตามที่นั่นนะครับอ่ะเราไปฟังดูตาเอ็นฟิลกันนะครับ ผม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
มาตามคุณลุงถึงสวนทุเรียนเห็นว่าเห็นเลขกล้วยงวดที่แล้วถูกที่ไปที่มายังไงเนาะ
เต็มเต็มจับคู่ไม่ได้ ผมไปเลย
อืม
ผมจับได้เลยแต่ว่าผมไม่ได้ตัด ไม่งั้นถูกทั้งบนทั้งล่างไงเนาะคือหนึ่งแปดก็สี่หนึ่งแปดเต็มเต็มเลย
ครับ
มันเป็น
มันมันมีเลขในกล้วยมันมีแปดศูนย์กับหนึ่งสองสองแล้วก็สี่แปดหนึ่งแต่มันเยอะเพราะว่านกมันมาทำรังกล้วยเตี้ยนะ
กล้วยเตี้ยอืม
ครับ กล้วยเตี้ย มาผมว่าจะไปแต่งไอ้กิ่งออกอะแต่ตอนนั้นมันมีหลายใบอยู่ มันบินเข้าออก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 จับมีดไปว่าจะไปแต่งไปไปเห็นเลขในลูกกล้วยอ่ะเนาะกล้วยเตี้ย
อืม
เห็นอันนี้สองเออสองสองเลขเป็นตรงไอ้ลูกนี่หนึ่งเลข เป็นต้น เพราะว่ามันมามาเกาะ มามาเกาะทำรังนะมันมามาเหยียบก็เลยไปจิกกลายเป็นเลขชัดมากอ่ะ
เป็นเลขอะไรนะสี่
มันมี
สี่หนึ่งแปดด้วย
เราเราลงไปแล้วเนาะ
ตรงไปแล้ว
งวดงวดที่ที่ผ่านมา
ครับ
ก็มันถูกมัน
มี
มันก็
เข้า
สี่มีแปดมีหนึ่ง
ที่สอง
ผมตัดตัดได้แต่เอาเอาแต่หนึ่งแปดไม่ได้กลับมาคืนแปดหนึ่งมันออกออกลางสี่แปดหนึ่งเนาะผมก็เอาหนึ่งแปด
อืม อืม
ครับ
สองหนึ่งแปดไม่ได้ตัดสองตัวอีกกลับ
อืม
อุ้ยเสียดาย
มันจะเขียนไว้ข้างบน มันมีเลขสี่เลขสองเลขหนึ่งเลขแปดสี่ตัว
อืมสี่ตัว
ข้างบนข้างล่างมันมีศูนย์กับแปดกับสอง
เออกับแปดกับสอง
แปดแล้วก็สองสอง
จำได้
เพราะว่าเลข
เออ
ข้างล่าง
มันเยอะนะเพราะว่า
สองสองเออ
นกมันมา
ข้างบนน่ะเป็นสี่มีสามตัวมีสี่แปด
มันบินออกบินออกอ่ะไอ้เล็บ
สี่
หนึ่ง
มัน
มีสี่
สองอยู่ตรงกลาง
มันเหยียบ
อ่า
เหมือนกับเลขอ่ะ ชัดนะเนาะเราไปทายมาแล้ว
โอ้เท่าเข้าหมดเลยเนาะ
แต่งวดนี้มีมายังงวดนี้
ไอ้เลขกล้วยใช่ไหม
ครับ
มีเพิ่มไหมครับ
ไม่มีอะ
มีอันอันเก่าเนาะ
เดิมๆ ครับแต่เลขเยอะนั่นน่ะ เลขยังอยู่ในตัวเดิมๆยังอยู่
มีตัวเดิมๆอืม ถ้าพูดไปก็หนึ่งสองสองก็มาเลยเนาะ
มา
ไอ้สี่สี่หนึ่งแปดก็มา
มา
เนาะ
ใช่
แล้วตัวไหนที่ยังไม่ออกมีมี
ก็แปดศูนย์อยู่แล้ว
แปดศูนย์ยัง
เนาะ
เหลืองวดนี้เหลือแปดศูนย์
แปดศูนย์ชัดเนาะ
เหลือแปดศูนย์ตัวเดียวที่ยังไม่ออก
ครับ
แปดศูนย์แปดสองครับ
เออแปดศูนย์แปดสอง
แปดศูนย์แปดสอง
แปดศูนย์แปดสอง
แต่สี่สี่น่าจะมาอีกอะเนาะสี่
เหลือ
มันมีสองกับสี่อยู่นั่น
สี่ยัง สี่อยู่
เอาเขียนให้สักหน่อยก็ได้อะ
ไปดูไหมลุง ไปดูก่อนเนาะ
ไม่ต้องต้องไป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 ดูเลยครับไม่
เออต้องไป
ไปดูที่ต้น
ไม่
ดูเนาะ
กล้วยก็ได้อะ
ไม่ไม่ต้องเขียนครับ
เขียนไม่ได้ ดู
ไปดู
สีเราพาไปดูเลขที่ต้นกล้วยที่นกจิกทำรังนะครับเป็นตัวเลขสี่แปดหนึ่งนะครับ เข้าสามตัวเลย กล้วยเตี้ย
เดี๋ยวพาไปดูที่
อ่ะ คุณตากำลังกางร่มพอดีนะอ่ะ
ลูกกล้วยนะครับ ที่ต้นกล้วยที่ลูกของกล้วยเลยนะ
ไหนกล้วยเตี้ยไหนเนาะ
ตาแกกล้วยนะตอนนี้นะ
อ่ะ
ดึงยังไง
โอ้กางร่มเป็นหมดตาอ่ะ
นี่
ใหญ่นะร่มนี่อ่ะ
เออเอาถือดิ
อ่ะหลานก็ไปตามไปด้วยอ่ะ
นี่ไง
โอ้กล้วยนี่บ่
กล้วยนี่แหละกล้วยเตี้ยนะ
นกทำรังโอ้มีรังนกด้วย
ครับดูป่ะ
อืม
นี่
อืม
มีแต่เลขอ่ะ
โอ้เลข
นี่
ครับ
เลขเยอะอะ
ในที่ว่าเลขแปดศูนย์ยังอยู่นี่
นี่ตรงไหนแก
อืมอืม
เออ นี่
โอ้โหใหญ่ตัวนี้
นี่ นี่ไอ้แปดหนึ่งไงนะข้างบน นี่สี่
FC ดูเลยโอ้แปดศูนย์ยังอยู่นะ
สี่
นี่เลยอยู่มีทั่วไปเลยแต่ว่า
สอง หนึ่งแปดเนาะ
ครับ
อืม
ข้างบนนะครับที่ลุงไก่อ่าถ่ายให้ดูเมื่องวดที่ผ่านมาเนาะ
แต่ แต่นกแปลกแท้ไปทำอะไรอยู่บน
งั้นนั่นแหละ
บน
ผมเลยมาตัดไอ้ใบนี้เลยออก
กล้วยนะ
พอไม่เห็นตัวเลข
อ๋อ
เยทำไมมันเป็นตัวเลขได้มั้งวะ
ครับ
มันมีเยอะนี่
เอาลมจะ
อืม
ก็เลยไม่ไม่ตัด
โอ้
เอาไว้ซื้อเลขไปก่อน
อืม
อืม
ว่าจะตัดแล้วไม่เล่นไปตัดเลยซื้อเลขก่อน
ครับ
เออเลขเยอะจริงๆอะเนาะ
เลขเยอะมากเลย
ตรงนี้จะเป็นศูนย์
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
ศูนย์แปดแล้วก็สองสองข้างบน
นี่มันจะกลายเป็นเลขอีกแล้วเลย
อ่าจะเป็นสี่แล้ว
ศูนย์
สี่ศูนย์
ก็สองหนึ่งแปด
ใช่
สี่แปดหนึ่ง
นี่
อ่า
อืม
อืม
ผมจับ ผมจับเอาแต่หนึ่งแปดกับตัวนี้นี่
ก็เลยได้อีก
ไม่ได้กลับไปคืน มันออกแปดหนึ่งบนไม่งั้น
อืม
ซื้อแต่หนึ่งแปด
ทั้งบนทั้งล่างอะไร
อ๋อซื้อแต่หนึ่งแปด
นี่แปดมีเยอะแยะนี่
แปดเยอะแยะอ๋อ
ใช่แต่นั้นก็มีแปดเนาะ
ครับ อืม
ข้างล่างก็เป็นศูนย์แปดสองสองข้าง
ครับ
แล้วงวด
บนก็จะเป็นอ่าสี่สองแปดหรือว่าสี่หนึ่งแปดหรือสองอ่าหนึ่งแปดได้นะครับ
อืม
นั่น
กลับหัวกลับหางสี่แต่แต่มองดูเลขสี่แล้วกับหนึ่งกับแปด
อ่ะ จับเลือกให้ FC สักตัวหนึ่งตัวไหนดี งวดนี้ ที่
ถ้าผมจับนะ
คุณลุงชอบอ่ะ ชอบตัวไหนงวดนี้
ถ้าผมจะจับ ผมจะจับ เดี๋ยว
แปดศูนย์ไหมหรือว่าอะไร
ผมจะจับ
ตกลงให้หน่อยนี่สีเหลืองๆเห็นไหมมันนอกไปแล้วนี่
สี่เก้านะครับผมจับ
ออปโป้นี่ออปโป้นี่
ไม่เหลือไหมอะ
จับได้สี่สี่เก้า
เหลืองตรงกลางนี่ตรง
สี่เก้า
ครับ
ตรงตรง
ตัวไรสี่เก้าเนี่ย
นี่เออ
นี่ผมจะตีตัวนี้แหละเป็นเก้านี่
เก้า
สี่อยู่นี่
สี่เก้าอยู่ฝั่งนู้นอ๋อ
ครับ สี่ออกไปแล้วหลักอีกหลัก
นั่นเลย
เก้าสี่สี่เก้าถ้าผมจับนะ
จับสี่เก้าเก้าสี่
ครับ สี่เก้าเก้าสี่เท่านั้นแหละ
ตัวเดียว
ครับ
จับไป FC สี่เก้าเก้าสี่เลขกล้วย แล้วแปดศูนย์ไม่เอา
แล้วเลขเลขเก้าอยู่ตรงไหนของคุณตา
นี่น่าจะเก้านะ
อืมเก้าก็ได้นะ
เก้าก็ได้
แปดได้เก้าได้เนาะ
เก้า
แปดเก้า
ครับแปดเก้าก็ได้แต่มันมาอย่างนี้แล้วก็เลขเก้าแต่เล็บมันขูดไปขูดมานะ
อยู่ฝั่งนี้นะ
ครับ
มันเหมือนเลขแปดเหมือนกัน แต่ดูไปแล้วแปดเก้าแหละ
อันนี้เป็นเพราะอะไรนกจิกบ่นกมาจับบ่ถึงตัวเลขขึ้น
นกนี่นี่มัน
มันน่าจะจับอะ
นกมาขึ้นมาโดนมั้ง
นี่มันก็นี่มันมีทุกเลขเองอ่ะนี่แน่อันนี้ก็แปดอีกอ่ะมาดูสิ
อืม
ไหน
สวยมากนี่แต่ในตัวเดียวนี่ศูนย์อีกนี่
แปด
อืม
นี่
ศูนย์บ่
แปดศูนย์อีกเออตอนนี้แปดศูนย์
นี่นี่นี่ ศูนย์แปด
เอาแปดศูนย์ก็ได้อะจับให้ F
ภาพภาพนี่เอาสองประตูเลย นี่
แปดศูนย์
ไอ้แปดนี่ชัดมากพี่พันธุ์มาดูตรงนี้ดิ
อ่ะพี่พี่ต้องไปทางนี้
นี่น่ะ นี่น่ะ
อ่ะเอา
ทางนั้นไม่เห็น
มาเห็นอ่ะ
นี่นี่
FC ดูด้วยฮะ
อารมณ์มากลางอ่ะนี่
แปดอืม แปดชัดอยู่แปดศูนย์
สอง สองลูกอ่ะติดกันอ่ะศูนย์แปดเนาะ
สอง ศูนย์แปดอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับศูนย์แปด
ชัดมากนี่นี่ ศูนย์แปด
อ่ะ
เอา
พี่พันธุ์เห็นไหมล่ะนี่
พี่
เห็นเน้นอยู่ครับกลองชัดมากแปดศูนย์แปดเนาะเจ็ดศูนย์แปด
โอ้ยชัด ครับ อืม
กล้วยก็เจ็ดเจเจ็ด
อืมเห็นบ่
ครับ
เจ็ดศูนย์แปดอ่ะ
เจ็ดศูนย์แปดไป
เอาสามตัวเจ็ดศูนย์แปดนี่แหละกับสี่เก้า
ครับ ครับ
เอาแค่นี้พอนะครับ
สี่เก้าเก้าสี่
เดี๋ยวไปเขียน เดี๋ยวสรุปให้ FC ได้ดูกันนะฮะ
ครับ
ยังอยู่ไหมครับเนี่ย
ใครไม่อยู่
มันมันเอาลูกไปแล้วบ่
มันไปแล้ว มันไม่อยู่แล้วครับ
มันไปแล้วไม่อยู่ เพราะว่ามันมาปุ๊บมา
อ๋อ สรุปตัวเลขให้ FC นะครับ เพราะว่าเราถ่ายก็ยากเนาะร้อน
ครับ
อ่ะ เราสรุปเลขกล้วยกันนะครับ
ตรงประตู
คุณตาสรุปให้นะครับ สองประตูนะครับ
สรุปเลขกล้วยที่ไปดูเมื่อกี้เนาะครับ
ครับ เอาเพราะว่าเราส่องมันเยอะๆนะครับ มองยาก ให้คุณตาทำมืออาชีพ
แดด แดดก็ร้อนด้วย
เอ็ดก็ร้อนด้วยอ่ะ
ครับ เจ็ดเลย
เจ็ดศูนย์แปดเจ็ด
เออศูนย์แปดเนาะ
ศูนย์แปดก็ได้นะเจ็ด
ชัดแล้วเจ็ดศูนย์แปด
อืมเจ็ดศูนย์แปด FC แล้วก็เลขคุณลุงชอบ
สี่เก้า
สี่เก้าตัวเดียวอ่ะ
ครับ
มีแค่นี้แหละอ่ะ ไม่ต้องเยอะ ถ้าถูกก็ถูกเลยนะครับ อ่ะ คุณตาจับโชว์ให้ FC โชว์
ครับ เด็กกล้วยเตี้ย
เออโชว์เลยอ่ะ เลยกลวยเตี้ยนะครับ
เลยกล้วยเตี้ยเนาะจ้ะ
เจ็ดศูนย์แปดชัดมาก
งวดที่แล้วก็เข้าสี่สี่แปดหนึ่งเต็มเต็มๆ
เข้า สี่แปดหนึ่งแต่
เข้าสามตัวเลยนะครับ
ผมจับจับได้แต่ไม่ได้กลับ
ค่ะ
ผมจับได้หนึ่งหนึ่งแปดมันออกแปดหนึ่งเลขบน
อืม อืม อ๋อ
นี่นะครับ ซื้อหวยไม่กลับตับแตก
นะครับเดี๋ยวเลขแคปหน้าจอไว้ดูด้วย FC
กลับไม่ได้เงินเงินไม่พอ
ครับ
เลขมันเยอะเลขกล้วยเตี้ยนะครับ
ก๋วยเตี๋ยว
กล้วยเตี้ย นกจิกเป็นตัวเลขหมดเลยนะครับอ่ะ
โอ้ยเตี้ย
เจ็ดศูนย์แปดมาลง
อืม
ครับก็เป็น
เจ็ด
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 ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
เจ็ดศูนย์แปดสี่เก้า
กับสี่เก้า
นี่เลขเลขผมจับให้เลขกล้วยเหมือนกันเนี่ย ชอบมากอ่ะผมอ่ะงวดนี้อ่ะ
แต่ศูนย์แปดนี่ก็ชัดแต่ใครจะ
สี่เก้าอ่ะ
ครับ
ครับ
จับสองตัวก็ได้นะครับศูนย์แปดแปดศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดอย่างเงี้ยนะได้นะครับอ่ะเลขสวย
ใช่ มันมีเลขอะไร
หรือจะจะไขว้ก็ได้นะ จะไขว้ครับ
อืมค่อยเอา
ครับ
อ่า
ก็ได้
สี่ศูนย์สี่เจ็ดสี่ศูนย์สี่แปดหรือว่าเก้าเจ็ดเก้าศูนย์เก้าแปดอะไรอย่างเงี้ยนะจับไขว้กันไปได้ครับ
ใช่ใช่ ครับครับ
ค่ะ
อ่ะตัวเลขสวยๆนะครับ กับคุณตาเอ็นฟิลนะครับ
เลขกล้วยเตี้ย
เลขกล้วยเตี้ยนะครับ
ครับกล้วยเตี้ย
ค่ะงวดที่แล้วก็เข้าสามตัวโต๊ด
ครับ
หมดแล้วเขาเลยนะสี่สี่
สี่แปดหนึ่ง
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 ครับ ผมจับมันมีเลขสี่กับเลขสองกับเลขหนึ่งกับเลขแปดผมไปจับเอาแต่หนึ่งแปด
ใช่
หนึ่งแปดก็เลย
มันก็ถูกเต็มเต็มเลยแต่ไม่กลับ
สี่
ไม่กลับ
สี่สอง
ครับ
คุณตาก็ซื้ออยู่แต่ไม่กลับ
หนึ่งแปด
ซื้อไม่กลับ
เนาะเออแปดหนึ่ง
อ๋อ เสียดายนะ
ซื้ออยู่แต่ไม่กลับ
สี่หนึ่งแปด
ที่ไม่กลับเพราะอะไร เงินไม่พอบ่
เงินไม่พอบ่
ไม่คือมันไม่น่าจะมีมีมีหนึ่งอยู่ท้ายอ่ะ น่าจะหนึ่งแปดความคิดของคนเนาะมันไม่
อืม
ครับ
เหมือนกันก็เลยใส่ไม่กลับมา
อืมใช่
พอมันออกมาปุ๊บ
ออกตัวกลับ
แปดหนึ่งเฉย
เสียดายนะครับ
ดีแล้วมันไปได้เก้าศูนย์ไม่ต้องกลับ
ค่ะ
อืม
เลขแอนฟิล
อืม
ครับอ่ะเป็นแนวทางเนาะคุณลุงเนาะ
แล้วมันไปถูกกับเลขไทเกอร์อีกก็มั่นใจว่า
ค่ะ
เอ๊ะน่าจะมาเก้าศูนย์แน่นอนเลยเพราะว่าแอนฟิลมาย้ำไอ้คนที่เลขจะออก เขียนสองตัวเก้าศูนย์ก็เลยใส่ไปเลยห้าสิบบาท
สรุปสรุปแล้วก็เข้าทั้งเลขกล้วย
ก็โดน เข้าใช่
เลขน้องแอนฟิลแล้วก็เลขน้องสวนยางเนาะ
ครับ ครับ
เข้าหมดเลยเนาะหลายที่เนี่ย
เข้ามาเลย
บางท่านออกถ่ายไปแล้วลงไปแล้วทำไมว่าไม่เห็น ผมว่าคุณไม่ได้ดูบ่เนาะ
อืม
อืม
เนาะ
ก็ลงให้ก่อนหวยออกหนึ่งวัน
ลงให้คุณต้องดูไม่ใช่ว่าคุณมาโทษเขาอ่ะ เขาก็ถ่ายบ่อยไม่งั้นผมซื้อไม่ถูกหรอก
อืม
ค่ะ
เนาะ
คน
ค่ะ
ไอ้ที่ออกเก้าสี่เจ็ดเด็กคนนั้นน่ะ
F FC บางท่านก็บอกว่า
ที่อยู่เทพรักษาน่ะ
พอหวยออกไปแล้วก็บอกว่า
ครับ
ผมก็ได้ทั้งลอตเตอรี่นะ
แม่นว่าอย่างนั้น
ครับ
ก็ลงไปแล้วให้น้องเขาลงไปอ่ะแต่บางคนคอมเมนต์มาว่ากูไม่เห็นเลยว่ามันพูดอย่างนี้
โบะ
อืม พูดไม่เพราะเนาะ
ไม่เพราะไม่เพราะ
อืม
เราเป็นคนอ่ะ เราต้องเคารพกัน
ครับ
ให้เกียรติกันซึ่งกันและกัน ไม่ใช่ว่ามาพูดเป็นกูไม่ได้
ไม่ดูคลิปเขาว่าเขาอีกเนาะ
ครับ
อืมเขาลงให้ก่อนหวยออก
เจ้าของเขายังซื้อถูกอยู่
ครับ
แล้วคุณไปหลับที่ไหนเนาะไม่ไม่ดู
สามตัวตรงอ่ะเก้าสี่เจ็ดเด็กคนนั้นอ่ะ ที่ผมให้น้องลงลงยูทูบอ่ะ
อืม ครับ
นอเต็มเต็มเลย
ลงวันที่สามสิบเอ็ดก่อนหวยออกหนึ่งวัน
ใช่สามเอ็ดก่อนหวยออกหนึ่งวันอ่ะ
หวยออกวันที่หนึ่ง
ครับ
วันนั้นผมมาไม่ทันตายายกลับก่อนมาแกปั๊บแป๊บเดียวเอง
ค่ะ ค่ะ
ผมมาได้เลขมาจากเทพรักษาด้วย ที่
จ้ะ
อ่ะ
ที่ได้ลอตเตอรี่น่ะ
จ้ะ
อ่ะงวดนี้เลยก็เต็มเต็มมาเลขกล้วยนี่แหละอ่ะลงโชว์นิดนึงก่อนจบอ่ะ
ครับ ครับผม
แป๊บแป๊บอ่ะ
คุณต้องดูไม่ต้องไปไปว่าเขา
ครับ
ต้องดูให้ให้ได้อ่ะ
บางทีเขาอาจไม่กดกระดิ่ง
สาธุ
อ่า
สาธุสาธุเอาผิด
ผิดเออผิดตัวเลข
ผิดตัวเลขอ่ะเลขกล้วยนะครับ
เออนะ ตัวไหน
เดี๋ยวไปเจอเลข
ตัวเลขผิดนะ
เลขเอ็นปิว
อ่า
เออนี่
อ่า มาแล้วเลขกล้วยมา
อ่านี่เลขกล้วยมาแล้วครับ FC
กลับข้าง
อืม
อ่ะ
อืมครับ
อ่าอ่า
เจ็ดศูนย์แปดกับสี่เก้า
ตรงนู้นครับ ครับ
สรุปเลขกล้วย
เลขกล้วยนะครับประมาณนี้นะครับอ่ะ
ค่ะ
ได้แล้ว
ได้แล้วครับอืม
ค่ะ
ครับ
ครับครับ